ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้อง ไป งานจัด การจัดงาน ศพที่วัดนะครับ เดี๋ยวจะพาพวกเราไปติดตามดูนะครับ มีพี่น้องและชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกัน เป็นอย่างดีนะฮะ เชิญติดตามนะครับผม เดี๋ยวจะเดินทางไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่าน มาดูการเตรียมงานฌาปนกิจนะครับ ของพี่น้องและชาวบ้านนะครับ
ท่านแล้ววะเนี่ย
แขกเหรื่อก็จะมานั่งกันตรงนี้นะครับผม
ผมบ่ให้พันแล้วเดี๋ยวท่าน
นี่คือบรรยากาศนะครับ
เช้าอยู่เด้ เช้าตีหาเนาะ หลังก็ตีหาแล้วลุก
เดี๋ยว
หาได้ได้สนะ คุณทำมันพุทธ
พ่อเดี๋ยวอยู่บ้านสนว่าท่านอยู่บ้านน่ะ
นี่กำลังกางเต็นท์นะครับผม สำหรับแขกเหรื่อที่จะมาร่วมงานหรือท่าน หรือเต็นท์ประธานอยู่ตรงนู้นนะฮะ
เปลี่ยนส่วนไม้ดึงเปลี่ยนส่วนไม้
โอ้ยนั่นไหนมาเคยเป็น
คนบ่เคยเห็นจักเทื่อ วิชาบ่แก่กล้าพอบักเรื่องนะ
ก็จะพาท่านชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เมรุที่จะเผาศพในวันนี้นะครับ น่าจะเป็นเวลาบ่าย 3จะเคลื่อนศพประมาณบ่ายโมงนะครับ
น้ำตาลมันไม่ไหวยก
อยู่ใส่หูนะ
เอาดิถามผู้สิเฮ็ดอีก
เอาจากนี่มานี่
บัดแม่ผู้ต่ำน่ะ ผู้สูงที่ยืนเบิ่ง
บรรยากาศก็มีพี่น้องแล้วก็ลูกหลาน นะฮะมันก็มาช่วย กันอย่าง ขยันขันแข็งนะครับ
อันนั้นคือมือบักมือบัก
งานนี้อยู่ที่บ้านเจริญชัยนะครับ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายนะครับผม
ใครล่ะที่ได้ใหญ่ให้ใครกูเบิ่งอยู่ กูได้ซึมเราคือมึงเนี่ย อันแรกมึงเอ้ยถ้ากูก็ไม่ได้นอนดึกคือมึงเด้อ
เอ้ย
ขี่สบายสบายอย่างก็ได้มาจะ ตี 2ตี 3
นี่หลานตากวดนะครับ
ที่ได้เห็น
มาช่วยคุณตาเต็มที่เลยวันเนี้ย
ที่ได้เอากูก็ได้ขับรถมาเอามึงไงล่ะ ยากอยู่ของเราเห็นกูจะซิมเอา ยาเนี่ยยาเนี่ย
เครื่องเขาอยากเนี่ยบอกว่าเครื่องนี้บอกเนี่ย
บอกเขาทีหลังก่อนนะ
แล้วมันย่างกูยังไหว จานที่สองอันมาทำไง
โอ้ยหลายโพด
ที่สองอัน
ได้ไม่ใช่แน่พูดอ่ะ
ยามหนาว ยามร้อน
โอ้ยได้ละ